อาชีพพ่ออาชีพแม่ท่านดูแลเลี้ยงเราจนโต ใครหลายคนอาจจะมองว่าโลมันก็ใจหมูโซวันนี้กูแลงได้ใบปริญญาที่กูได้มามันมีน้ำตาคลั่งในใจใครบางคนทนเพื่อลูกบ่าวสู้เพื่อลูกสาวออกเลคำยันเช้าเราไม่เคยได้ยินคำบนเหนื่อยไม่เคยแลงให้ลูกต้องมองมนพ่อแม่สู้ทนทำให้เห็น หนุ่ยเรียนจบแล้วนะพ่อเฮอผมทำได้แล้วนะแม่นะพร้อมจะตอบแทนเงินจากคนหาปลาที่เรียกว่าชาวเล สมความตั้งใจที่มีวันนี้มันแลกด้วยเหงื่อพ่อกับแม่ทั้งเพ พอแรงได้มีใบปริญญาเล แม่แรงได้ถึงเราเป็นชาวตั้งเกก็เลี้ยงลูกให้ได้ดี ใบปริญญาที่กูได้มามันมีน้ำตาคลั่งในใจใครบางคนทนเพื่อลูกบ่าวสู้เพื่อลูกสาวออกเลคำยันเช้าเราไม่เคยได้ยินคำบนเหนื่อยไม่เคยแลงให้ลูกต้องมองมนพ่อแม่สู้ทนทำให้เห็นโอ้ยหนุ่ยเรียนจบแล้วนะพ่อเฮอผมทำได้แล้วนะแม่นะพร้อมจะตอบแทนเงินจากคนหาปลาที่เรียกว่าชาวเล สมความตั้งใจที่มีวันนี้มันแลกด้วยเหงื่อพ่อกับแม่ทั้งเพ พอแรงได้มีใบปริญญาเล แม่แรงได้ถึงเราเป็นเจ้าตั้งเกก็เลี้ยงลูกให้ได้ดี พอแรงได้มีใบปริญญาเล แม่แรงได้ถึงเราเป็นชาวตั้งเก อาชีพของพ่อกับแม่ทั้งเพ ที่มี วันนี้ สวัสดีครับปริญญาเลนะครับ สวัสดีครับปริญญาเลนะครับสำหรับเพลงนี้ก็ถ้าอยากให้เสียงตรงกับคีย์ต้นฉบับให้ใช้คาโป้คาบที่ช่องที่2ได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะพามาเล่นแบบไม่ใช้คาโป้นะครับเสียงจะต่ำกว่าคีย์ต้นฉบับนะครับผม ก็เป็นกลุ่มของคอร์ด G E minor นะครับผม คอร์ด D คอร์ด C นะครับ B minor จับแบบไม่ต้องทาบทั้งเพลงเลยนะครับก็เน้นจังหวะการตีคอร์ดก็2จังหวะหลักๆง่ายๆเช่นเดิมนะครับสำหรับจังหวะแรกเป็นการตีคอร์ดครึ่งห้องใช้ตัวหนังสือสีแดงนะครับฝึกตีคอร์ดประมาณนี้นะครับลงลง ลงขึ้นนะครับ เวลาเราฝึกนับตีคอร์ดให้ต่อเนื่องกันนะครับให้ฝึกนับตีคอร์ดประมาณนี้นะครับลงลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงนะครับก็คือลงขึ้น ก็คือเอาไว้ตีแล้วเปลี่ยนคอร์ดไปเลยนะฮะประมาณนี้นะครับลงขึ้นลงลงขึ้นลงลงขึ้นลงนะครับผมก็เลยใช้คำว่าลงขึ้นไว้ในท้ายๆนะครับ แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งเป็นการตีคอร์ดเต็มห้องหรือว่า4ห้องนั่นเองนะครับจะใช้ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะครับฝึกตีคอร์ดประมาณนี้นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นนะครับ ลงขึ้นก็คือตัวในวงเล็บนั่นเองนะครับเวลาเราฝึกนับตีคอร์ดให้ต่อเนื่องกันแล้วก็ฝึกเปลี่ยนคอร์ดไปด้วยเลยนะครับจะฝึกนับไปประมาณนี้นะครับ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง นะครับผมก็หลักๆจะใช้แค่2จังหวะหลักๆง่ายๆประมาณนี้นะครับสำหรับผมวุฒิกีตาร์มิวสิกก็จะมาแนะนำการเล่นประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ